สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะฟิล์มจะทำคลิป vlog ไปมหาวิทยาลัยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีเรียนวิชาเอกก็คือวิชา acting เดี๋ยวฟิล์มจะพาทุกคนเนี่ยไปดูบรรยากาศการเรียนว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ไปดูว่าเพื่อนของเราเนี่ยมีใครกันบ้าง แล้วก็ฟิล์มไม่ได้ไป vlog อย่างเดียวนะคะ ฟิล์มมี Q&A จะให้เพื่อนๆของเราเนี่ยช่วยกันตอบด้วย ฟิล์มเนี่ยเปิดให้น้องๆถามเข้ามาใน IG ว่ามีคำถามหรือว่าข้อมูลอะไรที่อยากรู้เกี่ยวกับคณะนี้ไหม เดี๋ยวเราไปให้เพื่อนๆช่วยกันตอบ ตอนนี้ก็ถึงเวลาไปมอแล้ว ไปกันดีกว่าค่ะ
สถานีเพชรบุรี เพชรบุรี
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเพื่อนสองคนนั่นก็คือ มินนี่แล้วก็ฟ้า ฟิล์มมีคำถามว่าคณะของเราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไร
อ๋อคณะของเรานะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะแล้วก็จะมี3เอกก็คือเอกแสดงผลิตแล้วก็ออกแบบค่ะ
คณะของเราแล้วก็เอกของเราเนี่ยเรียนที่มศวไหน ประสานมิตรหรือว่าองครักษ์
ประสานมิตรค่ะ
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปมอกันเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสายไปกันเลยค่ะ
비슷한 것 같이 우린 뼛속까지 다름. 아이 창피하다가도 멍석 깔면 발음. Born skinny bitch 암만 살쪄도 난 마름. 계산은 느려도 눈치는 빠름.
ทุกคนคะจริงๆคณะของเราอ่ะมันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ แต่ว่าเราไม่ได้เรียนที่คณะของเรานะคะ วันนี้เรามาเรียนที่อาคารเรียนรวมค่ะ แล้วก็วิชาที่เราจะไปเรียนก็คือวิชา acting ซึ่งเราคุณครูอ่ะให้เราเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนมาเรียนเท่าไหร่ เอ้ยหมายถึงว่าก็ยังไม่ค่อยมีคนมา ตอนนี้นะคะอยู่กับยินดีฟิล์มมีคำถามมาถามยินดีก็คือ
ว่ามา
เอกนี้เนี่ยรับกี่คน
คือรุ่นเราอะรับ35แต่คือปกติแต่ละปีอะมันจะรับไม่เหมือนกันเว้ยอย่างรุ่นเราอะเขารับรอบหนึ่งรอบสองแล้วก็ไปทีรอบห้าเลยใช่ปะแต่คือรุ่นต่อไปเราไม่มั่นใจว่ามหาลัยเขาจะเปลี่ยนวิธีการรับหรือเปล่าแต่ถ้าสนใจพวกอะไรเงี้ยสนใจแบบวิธีการเรียนอะไรเงี้ยก็รอ
อืม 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 อืม
open house ครับทุกคน
อ๋อใช่เราไม่เทาใครคะเนี่ย
คริสติน่าค่ะ
คริสติน่าค่ะฟิล์มมีคำถามนะคะ ก็คือค่าเทอมของเอกเราเท่าไหร่คะ
เทอมละ50,000ค่ะรวมปีหนึ่งแล้วก็100,000ค่ะ
เรา ทางคณะนี่เท่ากันปะ
ไม่เท่า
อ๋อ สวัสดีค่ะ vlog ของช่องฟิล์มเองนะคะ ทักทายได้ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
เยยี่ค่ะ
มีน้องๆถามเข้ามาว่า คณะเราเนี่ยเลือกเอกตอนปีไหนคะ ตั้งแต่เข้ามาเลย แล้วก็อีกคำถามก็คือ เอกแสดงเนี่ยแสดงใส่กันจริงไหมคะ เอาดีๆ
มันก็จะเป็นอารมณ์แบบไม่อายอ่ะ ไม่เขินไม่อายทำอะไรแบบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็คือเปลี่ยนกางเกงอะข้างหลังก็จะเปลี่ยนแล้วด้วย
ไม่อาย
ไม่อายนะคะ ตอนนี้ครูกำลังให้เราทำอะไรคะ
ตอนนี้ครูกำลังสอนวิธีการหายใจนะคะ โดยการเราจะเป่าใช่ปะแล้วก็เป่าเทียน คือหายใจเข้าแล้วก็เป่าเทียนให้ดับ ง่ายๆไม่มีอะไรมาก มั้ง
อุ้ยคนครั้งเดียวได้เลยอ่ะ เก๋อ่ะ
กูก็ครั้งเดียวได้ฟิล์มมึงไม่เห็น
ทำอะไรคะเนี่ย เกินไปไหม มีคำถามมาถามโอดี
ค่ะ
คำถามก็คือใช้คะแนนอะไรบ้างคะ
จะใช้เป็นคะแนน GAT ไทย GAT อิง9สามัญไทย9สามัญอิงค่ะ
อันนี้คือรอบสองใช่ไหม
รอบสองค่ะ รอบหนึ่งไม่ได้ใช้อะไรนะคะ ก็
เออเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่อาราวีนะผมอย่าลืมติดตามอาราวีสตูดิโอ
ฟังเพลงใหม่ล่าสุดเร็ว ไปฟังเพลงใหม่
ฟ้าที่เปลี่ยนฮะ
ร้องให้หน่อย
มีแต่เป็นฟังเองครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเพร์ลค่ะ
พ่อคะมีคำถามมาถามค่ะน้องๆถามเข้ามาว่าจะเข้าคณะนี้จะเข้าเอกนี้ต้องเรียนสายอะไรมาคะ
ก็ไม่เกี่ยวว่า
สายอะไรก็ได้
สายอะไรก็ได้คือวิทย์ก็ได้
ศิลป์อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ มันไม่แบบไม่ได้กำหนดค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับเข็มค่ะฟิล์มมีคำถามมาถามค่ะ คำถามคืออะไรนะ
คำถามคือ
เรา
เปิดรับรอบไหนบ้าง
ใช่เอกแสดงก็คือรอบอะไรบ้างคะ
คือเอกแสดงรุ่นเราปีเป็นเด็ก63ก็รับรอบ1 2แล้วก็4เอ้ย
เอ้ย1กับ5แต่ว่าปีเด็กของเด็ก63เอ้ย
ใช่ ปีหน้าก็คือเด็ก64
ใช่
เพิ่มมาอีกรอบก็คือเป็น4ก็คือจะรับรอบ1 2 4แล้วก็5
น้องถามว่าสอบสัมภาษณ์ยากไหม
ถามว่ายากไหมมันก็ยากนะคะ แต่ว่าเราต้องแสดงความเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็พูดความจริงนะคะทุกคน
ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ประมาณนี้
โอเค
แต่ก็มีความเข้มนิดนึงอาจจะมีความเข้มนิดนึง
จะเข้า cinema ต้องรู้ต้องแบบดูหนังมานิดหน่อย
ต้องดูหนัง
เตรียมหนังที่ชอบมาบ้างก็ดีเด้อ
เน้นเป็นหนังอินดี้นอกกระแสดูเยอะ
หนังเก่าๆก็ได้แบบที่แบบอะไรก็ได้พวกเนี้ย
ใช่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับอันดาฟิล์มมีคำถามมาถามว่า เอกแสดงคณะนวัตกรรมของเราเนี่ยมีสอบข้อเขียนไหม
ไม่มี
ไม่มีสอบข้อเขียนค่ะทุกคน
เด็กผู้ชายคณะเนี้ยหน้าตาดีจริงเปล่า
ยังไง ยังไง
จะบอกว่าคณะนี้ไม่ได้ มันต้องเป็นเอกสิ
เอ้ย
เอกไหนคะเอกไหน
เอกแสดงแน่นอน
ที่มีผู้ชายอยู่9คน
ซึ่งคนที่หมายถึงหน้าตาดีหมายถึงมาร์คนั่นเอง
เดี๋ยว insert รูปมาร์คหน่อยนะคะ
ก็ตามอีกหนึ่งตามไป follow IG ได้เลย
เลโออีกหนึ่ง
อ้าวพวกกูก็คือข้ามกูไปเลย
สังคมเอกนี้เป็นยังไงคะ
อุ้ยดีค่ะ เด็กเอกแสดง
แต่แบบ
ระวังนะคะเพื่อนแสดงก็จะแบบร้ายๆหน่อยอ่ะ
เช่นอีเนี่ยค่ะออกไป
รุ่นพี่เป็นไงรุ่นพี่ดีปะ
นะคือเขาก็แบบ friendly มีอะไรเขาก็แบบช่วยเราตลอดเราถามอะไรก็ได้เขาก็ช่วยหมดอ่ะ
จบไปแล้วจะไปทำอาชีพอะไรคะ
คำถามนี้ตอบยากเหมือนกันนะคะ
ก็จริงๆมันก็ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น acting coach เป็น casting
เป็น
นักแสดงเป็นผู้กำกับก็ได้
แต่คือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบจบไปแล้วทำงานตามเอกเราก็ได้นะเพราะว่ามันก็มี basic ของอย่างอื่นอะที่สอนเราไปด้วย เราไม่ได้เรียนแค่แบบแสดงแสดงแสดงอะไรแบบ
เราเรียนวิชาอะไรบ้างคะ
เรามีเรียนวิชา acting เพราะว่าเอกเราเรียนอันนี้ แล้วก็มีวิชาสบูวิชาพื้นฐานของมอ แล้วก็มี Introduction to Cinema แล้วก็ Media Study แล้วก็ Introduction to Mass Communication
ประมาณนี้เนาะสำหรับปีหนึ่งนะคะทุกคน
สวัสดีครับชื่อโฟกัสนายพักรินลูกคำครับชื่อเล่นชื่อโฟกัสครับพูดตามไปแล้วครับรู้แล้ว
คำถามมีอยู่ว่า พี่คะพี่คะหนูไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยอะค่ะ มันเป็นหลักสูตรสองภาษาหนูจะเรียนได้ไหมคะ
ถามว่าเรียนได้ไหมเรียนได้คือมันไม่ได้ยากครับผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษเท่าไหร่ผมก็พูดได้ snake fish fish งูงูปลาปลาอะไรผมก็พูดได้ครับผม
ก็แปลว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษก็เรียนได้
คือมันไม่มีผิดไม่มีถูกครับเรามาเรียนนะฮะเป็นการพัฒนาตัวเองครับผมเราไม่ต้องกลัวฮะไม่ต้องกลัวผมก็ไม่เก่งอังกฤษนะฮะ
จริงก็คือ
เรียนได้
ไม่ต้องเก่งอังกฤษก็ได้
ก็อยากให้มาเป็นรุ่นน้องของพวกเรา
ใช่ ถือว่าได้ฝึกภาษาด้วยเดี๋ยวนี้แบบในวงการมันสำคัญนะภาษาอังกฤษ
ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่อายา พี่จีจี้ได้ไหมคะ พี่จีจี้ยุ่งอยู่อ่ะ พี่จีจี้กับพี่อายาค่ะ
โอเคค่ะ
มีน้องๆถามเข้ามาว่า ไม่มีผลงานด้านการแสดง ไม่มีพื้นฐานด้านการแสดงเรียนได้ไหม
เรียนได้เพราะว่าเอาจริงนี้ก็เข้ามาด้วยแบบผลงานแบบว่าเป็นแบบความสามารถทางด้านอื่นเหมือนกันเพราะว่านี่ไม่ได้แบบแสดงละครเยอะขนาดนั้นแทบไม่มีเลยมีแบบส่วนมากเป็นกิจกรรมที่แบบทำกับโรงเรียนอะไรเงี้ยยื่นมาได้หมดเลย แล้วก็ถามว่าแบบไม่มี skill ทางด้านการแสดงอะเรียนได้ไหมเรียนได้เพราะว่าเขาจะสอนตั้งแต่แบบเริ่มใหม่หมดเลย ก็แบบมาเรียนด้วยกันพร้อมกัน
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ปะแป้งแล้วก็พี่เตยนะคะ จะถามว่าเข้ามาในรอบไหน
รอบสองค่ะ
ได้แบบอ่านหนังสืออะไรแล้วก็ติวที่ไหนไหม
ติวค่ะ ก็ติววิชาสามัญไทยกับอังกฤษ แล้วก็ GAT PAT
แล้วของเหมือนกันใช่ไหม ก็เพราะว่ามันใช้คะแนนก็แค่นี้ใช่ป่ะ ส่วนหนังสือมีอะไรนะก็ไม่มีเนาะ ไม่มี
เน้น GAT อ่ะ น้องต้องเน้น GAT
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะคะพวกพี่เป็นกำลังใจให้แล้วเรามาเป็นครอบครัวเดียวกัน
วาซานขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราเลิกเรียนแล้วประมาณบ่ายโมงคือเพิ่งเลิกเรียนวิชา acting เสร็จนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาข้าวกินค่ะ เขาบอกว่าคณะเราอะรับแต่ดาราจริงไหม
ไม่จริง
จริงค่ะ
พี่เป็นดารารับผมมาจริงนะฮะ แต่ถ้ารับคนอื่น
ก็คือไม่เป็นดาราก็เรียนได้ใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็น
คนธรรมดาก็เรียนได้นะครับรู้จักแบบ
อ่ะคือทุกคนอ่ะชอบพูดว่าแบบคือคณะเนี้ยมีแต่ดารา
อืม
เอ้าก็ไม่เป็นเอกแสดง ดาราเป็นนักแสดงก็ต้องเรียนแสดงอยู่แล้วเออมันแบบ
มันตรงสายงานเขาอยู่
มันต้องสายงานเขาอยู่แล้วเว้ยแบบ
นักบอล
ไม่จำเป็นเลย
นักบอลมาเรียนอะแปลก
จริง
แต่ไม่ได้หมายความว่านักบอลที่ชอบแสดงมาเรียนไม่ได้นะ
เออ
แบบเก็บเปอร์เฉย
เออไงคุยกับเพื่อนคุยไง
สวัสดี
คุยกับแมวคุยกับอายเต้า
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โรงอาหารเขาเรียกโรงใหญ่
โรงเย็น
โรงเย็นเพราะว่าชั้น2เป็นห้องแอร์แนะนำนะคะ ใครจะมากินขึ้นชั้น2ค่ะห้องแอร์ไปเลยค่ะ
해도 다 알잖아. You know.
โอเคเดี๋ยววันนี้เราเลือกหนังก่อนว่าเราจะดูเรื่องอะไร เพราะว่าเราก็เป็นเด็ก cinema เนาะมันก็จะแบบดูหนังบ่อยๆ ค่ะทุกคน อ่ะลองเพลงหนึ่ง
อ้าวอ่านแล้วเหรอ
อ่านเมื่อกี้
สีเขียวนะตัวอะไรน่าสนใจสีเขียวนะเนี่ย สีเขียวนะตัวอะไรอ่ะ
Quarantine แต่เราให้หน่อยดิมันกี่วันของ quarantine
Alonso y Beatriz mueren por la imprudencia de Beatriz. El beso, Lope de Ayala ataca a su capitán por
ก็แค่โยกแล้วก็ร้องเพลง lip sync
ว้าวมันใหญ่เกินไปไหมอุ้ยมันใหญ่ไปไหม
ไม่แกะซอส
ก็ใช่ มันมี16อ่ะ
เป็นไงโอ้โห
ร้อนชิบหาย
อ๋อได้ช่วงแล้ว
ตอนนี้ฟิล์มก็กำลังจะกลับคอนโดแล้วนะทุกคน ตอนนี้กี่โมงอะฟ้าประมาณทุ่มปะ
6:55
ใช่6:55กันเรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบา อุ๊ย ยังไง เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ฟิล์มก็มาถึงห้องเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้ จากที่ตอนเช้าฟิล์มไปมอ แล้วก็แบบ เออระเหย ลอยชาย มันเรียกอย่างงี้ปะจนถึงตอนเย็นตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วฟิล์มก็ให้เพื่อนๆตอบ Q&A ทั้ง 20 คำถามไปครบเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีข้อไหนที่ ไม่เข้าใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้เดี๋ยวฟิล์มจะไล่ตอบนะคะ วันนี้ก็มีประมาณนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ฟิล์มหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ทุกๆคนเนาะก็ อย่าลืมมาเป็นรุ่นน้องซีนีมาของพวกเรานะคะ รออยู่นะ